ในตำรายาไทย สมุนไพรผักกาดน้ำหรือหญ้าเอ็นยืดในการบำบัดนิ่วในไตสลายก้อนนิ่ว ขับนิ่วอย่างปลอดภัยไม่ต้องผ่า ด้วยสมุนไพรผักกาดน้ำหรือสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดไปทำอะไรกันเราไปดูกันเลย เรามาทราบกันเลยว่านิ่วในไตเกิดขึ้นได้อย่างไร นิ่วในไตเกิดขึ้นได้จากปริมาณของเกลือและแร่ธาตุและสสารต่างๆเช่นแคลเซียมกรดออกซาลิกกรดยูริกในปัสสาวะที่เปลี่ยนแปลงไป โดยมีปริมาณมากกว่าของเหลวนะท่านผู้ชมในปัสสาวะจะละลายหรือกระทั่งนะครับทำให้เข้มข้นน้อยลงได้จนเกิดอาการก่อตัวเป็นก้อนนิ่วในที่สุด คราวนี้เราก็มาทราบกันเลยนะครับว่าอาการนิ่วในไตเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ ก้อนนิ่วเนี่ยมีขนาดที่เล็กมากๆท่านผู้ชมอาจหลุดออกไปพร้อมกับเวลาเนี่ยของเราในการขับปัสสาวะ โดยไม่ก่อให้เกิดอาการเจ็บปวดหรือความรู้สึกว่าเจ็บปวดตรงเวลาเราขับปัสสาวะตรงท่อปัสสาวะเลยนะครับอาการของนิ่วในไตเนี่ยจะไม่ปรากฏให้เห็นจนกระทั่ง นิ่วเริ่มเคลื่อนตัวรอบๆไตไปยังท่อปัสสาวะนะครับหรืออาจจะมีการติดขัดนะท่านผู้ชมและก็มีอาการปวดแสบ เวลาเราปัสสาวะนั่นก็คือนะครับมีการที่ก้อนใหญ่ขึ้นนะครับบางทีอาจจะมีก้อนเล็กๆและจับตัวกันมากมายท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งเรามาทราบกันเลยว่า ในการที่เราจะมาขับนิ่วในไตเนี่ยเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกนะครับก็คือสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดอันนี้โจก็คือว่าเอามาปลูกนะครับที่คลองสิบห้านะครับคลองสิบห้ารังสิตองครักษ์นะครับจะมีสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดเนี่ยเยอะมากท่านผู้ชมที่อยู่ปากคลองเรามาทราบกันเลยว่าในการที่เราจะมาขับล้างทางเดินปัสสาวะนะครับเวลาเราปัสสาวะกระปิดกระปอยนะครับนะท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นวิธีทำเลยด้วยการใช้ทั้งต้นต้นสดๆนี่แหละประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับมาล้างน้ำให้สะอาด พอล้างน้ำให้สะอาดแล้วนี้เราก็จะเอามาทั้ง ต้นนะครับก็คือรากนะครับใบกิ่งดอกผลของเขานะครับมันมันมันจะมีเม็ดด้วยท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับเราก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วเราก็จะมาเตรียมน้ำน้ำในการต้มจริงๆเราจะเอาประมาณสักนะครับหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งหรือประมาณสองลิตรก็ได้นะครับไม่ฟิกมากมายท่านผู้ชมอันนี้ก็คือสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดนะครับเวลาเราฉีกใบเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นเซลล์เนี่ยมันจะไม่ฉีกขาด สมุนไพรหญ้าเอ็นยืดเนี่ยในการที่จะมาละลายก้อนนิ่วนิ่วในไต ขับนิ่วในท่อปัสสาวะนะครับในทางเดินปัสสาวะขับออกมาแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรท่านผู้ชมเวลาเรากินหลังจากนั้นเราจะกินขณะอุ่นๆเวลาในการต้มจริงๆเราก็ใช้เวลาไม่มาไม่นานไม่นานนะครับก็คือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีพอน้ำเดือดเราก็เอาลง เราก็กินครั้งละประมาณนะครับหนึ่งแก้วนะครับก็คือตอนเช้ากลางวันเย็นนะครับจะก่อนอาหารก็ได้หรือหลังอาหารก็ได้ จะใช้ประมาณหนึ่งกำมือก็คือใช้ต้นสดๆในการต้ม อาการนิ่วในไตนะครับก็จะโดนขับออกมาทางปัสสาวะนะท่านผู้ชมทางท่อปัสสาวะของเรานะครับหลังจากที่ท่านกินได้ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะอาการเริ่มจะมีแบบเป็นเม็ดทรายออกมาแล้วนี่ก็คือนะครับสามารถต้มได้ประมาณ สามถึงเจ็ด วัน ในการที่เราต้มทุกๆวันสามารถเปลี่ยนสมุนไพรได้ทุกๆวันท่านผู้ชม สมุนไพรหญ้าเอ็นยืดขับนิ่วในไตเพราะว่านิ่วในไตนั้นเกิดได้จากปริมาณของเกลือและก็แร่ธาตุต่างๆในการที่ มีแคลเซียมมาสะสมนะครับและขับออกมาทางท่อปัสสาวะชะงัดนักแลเลยล่ะครับ